ดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวีค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเรียนบทที่สี่ งานประดิษฐ์ แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม นะคะ นักเรียนจะเพิ่มมูลค่ากล่องกระดาษแข็งธรรมดาได้ด้วยวิธีใด นำมาประดิษฐ์เป็นกล่องใส่เครื่องเขียน หรือที่ใส่หนังสือโดยตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติ นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กนักเรียนในภาพกำลังทำงานอะไร ทำงานประดิษฐ์ หนึ่งจุดสอง มีผลงานอะไรบ้างจากการทำงานในภาพ กล่องกระดาษใส่ของมีหูหิ้ว กรวยใบตอง พวงมาลัย กระทงใบตอง หนึ่งจุดสาม การทำงานดังกล่าวเกิดผลดีอย่างไร ทำให้เกิดผลงานของเล่นของใช้และของตกแต่งรูปแบบใหม่ๆที่สวยงามและเพิ่มประโยชน์ใช้สอย อำนวยความสะดวกในการใช้งานช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กระบวนการของงานประดิษฐ์ หนึ่ง ศึกษารูปแบบและวิธีการประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้ว สอง ออกแบบผลงานใหม่กำหนดวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ สาม เตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงานและเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน สี่ ประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้ ห้า ประเมินผลงานในด้านความเรียบร้อย สวยงาม ความประณีต ความทนทาน และการใช้งาน ถ้ามีข้อบกพร่องต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น หก จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้งานให้เรียบร้อย นักเรียนเรียงลำดับกระบวนการของงานประดิษฐ์โดยเขียนตัวเลขลงในวงกลมแล้วตอบคำถาม หนึ่ง ศึกษารูปแบบและวิธีการประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้ว สอง ออกแบบผลงานใหม่ กำหนดวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ สาม เตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงาน และเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน สี่ ประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้ ห้า ประเมินผลงานในด้านความเรียบร้อย สวยงาม ความประณีต ความทนทาน การใช้งาน ถ้ามีข้อบกพร่องต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น หก จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้ทำงานให้เรียบร้อย การประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่งด้วยตนเอง ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ แสดงถึงการมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมตามงานเก่าส่งครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ